นะคะป้าน้องไปเจอเป้ เวลาจะไปงานศพหรือ อยากจะมีกระเป๋าสีดำเนี่ยไม่ถูกใจสักทีนะคะ อันนี้เป็นเป้ พอซื้อปั๊บป้าน้องรู้เลยว่าจะเอาอะไรมาแต่ง ดูความช่างคิดของป้าน้องนะคะ ป้าน้องเอาผ้าพันคอมาผูกป้าน้องปักนกเองค่ะ แล้วก็เอาผ้าพันคอมาผูก เวลาไปไหนเนี่ยเราสะพายข้างหลังเนี่ยคนเขาก็จะล้วงกระเป๋าเรายากด้วยค่ะ ป้องกันในตัวค่ะ ผ้าที่เพ้นนะคะมาแต่ง เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อเรารู้เป็นคนช่างคิด กล้าที่จะทำ เราก็จะได้อะไรออกมาแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะถ้าเผื่อเรารู้เป็นคนช่างคิด กล้าที่จะทำ เราก็จะได้อะไรออกมาแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะป้าน้องเอาผ้าพันคอมาผูกป้าน้องปักนกเองค่ะ แล้วก็เอาผ้าพันคอมาผูก เวลาไปไหนเนี่ยเราสะพายข้างหลังเนี่ยคนเขาก็จะล้วงกระเป๋าเรายากด้วยค่ะ ป้องกันในตัวค่ะที่เพ้นนะคะมาแต่ง เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะจากกระเป๋าธรรมดา เป้ธรรมดาเราก็เอามาแต่งค่ะจากผ้าที่เราประดิษฐ์ประดอยไว้นะคะอันนี้เราเปลี่ยนเป้ไปไว้ด้านหลังนะคะเอาอันนี้ <coughs> ทำเข็มขัดก็ได้นะคะเอามาทำกระเป๋าหุ้มเป้ก็ได้นะคะมันก็เก๋ไปอีกอย่างเอามาคาดเอวก็ได้นะคะคาดเอวข้างหลังก็จะเป็นเป้ธรรมดาค่ะ